สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม อี พี นี้ผมก็จะมาทำการแจก map นะครับไปก่อนเป็นแจก map เอาชีวิตรอดเนาะของผมรอบแรกแล้วก็จะพาไปทัวร์ map นะครับผมจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับโอเคฮะซึ่งปกติเนี่ยผมจะแจก map ใน อี พี ที่ยี่สิบใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีเกมเปิดใหม่ซึ่งมันเป็นเกมเก็บเลเวลนะครับผมก็เลย ไปทำการรีบเก็บเลเวลให้มันตันก่อนเนาะก็เลยจะไม่ได้เล่น Minecraft ไปช่วงหนึ่งครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพราะว่าเวลเดี๋ยวใกล้ตันแล้วพอเวลตันเดี๋ยวก็จะสลับกลับมาเล่น Minecraft นะครับผม โอเคฮะพอเข้า map มามันก็จะมาเกิดแถวนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็น spawn world ของเรา แล้วก็เดินมาที่ประตู Nether ตรงนี้นะครับผมมาถ้าใครมาหรือว่าถ้าใครไม่อยากจะเข้าประตู Nether ไปนะครับผมตรงนี้จะเป็น biome Badlands นะก็ เดินทะลุไปเลยครับผมข้ามเขาข้าม biome นี้ไปจนสุดทางก็จะเป็นบริเวณของบ้านนะครับผม แต่อันนี้ผมทำประตู Nether ให้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะไกลเนาะอาจจะไม่สะดวกนะครับเวลาไปก็เข้าประตู Nether ไปได้เลยนะครับ อ่ะมันก็จะออกมาประตูนี้ประตูนี้นะครับไม่ใช่ประตู Nether ที่เชื่อมไป spawn world นะ ไอประตูที่มันเข้ามาครับมันจะไปได้แค่รอบเดียวก็คือจาก spawn world มาในนี้เราจะไปจากในนี้แล้วก็กลับ spawn world ไม่ได้นะครับผม เจ้าประตูตัวนี้ครับถ้าเรากลับเข้าไปอีกรอบนึงเนี่ยมันจะไปโผล่ที่ Stronghold นะครับผมซึ่งเป็นทางไป The End นะอยู่ตรงนี้นะครับใน The End ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ได้ทำอะไร นะครับผมอันนี้ก็เป็นทางใน Nether นะทางนู้นนะครับยังไม่มีอะไรนะครับอันนั้นผมต่อไปไปฟาร์ม Enderman เฉยๆนะครับผม อ่าให้เรามาทางนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ารูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูทางเข้าเนาะทางนี้เนี่ยจะไปฟาร์ม Pigman นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปที่หลังนะครับเพราะว่าเราฟาร์ม Pigman เนี่ยมันจะอยู่ใกล้บ้านนะครับผมเราสามารถที่จะพายเรือไปจากบ้านได้เนาะแต่ว่าถ้าที่ไม่อยากพายเรือไปจากบ้านเนี่ยก็ เข้ามานะครับแล้วก็มาทางนี้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นประตูไปบ้านเรานะครับผม ส่วนทางนี้นะครับถ้าตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็น Nether Fortress นะครับ อ่ะใน Nether ก็มีเท่านี้นะครับผมแล้วก็เอ่อถ้ามาทางนี้เนี่ยมันจะมีฟาร์ม Piglin ครับที่ใช้การไม่ได้อยู่นะครับผม อ่ะนี่ครับผมบริเวณนี้เนาะก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับเพราะว่ามันพังแต่ว่าถ้าจะมาเอาของในนี้ก็มีของอยู่นะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณบ้านเรากันนะครับ มา เข้าประตูนี้ไปครับจะไปโผล่บริเวณบ้านของเราอ่านี่ครับผมมันจะมาโผล่บริเวณนี้นะ ก็มาเริ่มที่สิ่งก่อสร้างทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับทางนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อผมเรียกว่าห้างขายสมุดละกันนะครับผม ก็มีอยู่นะครับ เอ็น พี ซี มา enchant ของได้นะครับเอาของมาแลกก็แลกสมุด enchant ไปได้นะครับในนี้ก็จะมีหีบเนาะ อ่าหีบในนี้ครับก็จะเก็บพวก emerald พวกกระดาษอะไรไว้นี้ครับแล้วก็ข้างบนก็มีนะครับผมมันมีสองชั้นนะ อ่ะ นี่ครับผมสองชั้นแล้วก็ยังมีชั้นว่างอยู่ให้เอาไปเล่นก็เอา เอ็น พี ซี มาเติมได้แต่ว่าระวัง เอ็น พี ซี หายนะครับเพราะว่านี่ครับผม เอ็น พี ซี ผมมันหายไปสองตัวนะ ออกจากร้านค้าของเรานะครับ ก็มาบริเวณฟาร์มปลูกผักต่างๆของเรานะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฟาร์มปลูกผัก อ่า จะเป็นแบบปลูกไว้เท่ๆนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ใช้ แต่ว่าใครจะมาเก็บผักอะไรแถวนี้ก็มีครบทุกอย่างนะครับผม ยกเว้นบีทรูทนะ บีทรูทผมไม่ได้ปลูกไว้นะครับ อ่า ในนี้ก็จะเป็นโรงนาครับ ในโรงนาเนี่ยจะเป็นฟาร์มไผ่ ไม่ใช่ฟาร์มไผ่สิ ฟาร์ม sugar cane ครับ หรือว่าฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม นะ อันนี้ก็จะเป็นคลังเก็บของด้วยนะครับ ข้างท้ายนี่จะเป็นที่เก็บผักนะครับผม ตรงนี้ก็มีโต๊ะ craft สามารถเอา sugar cane มา craft เป็นกระดาษได้นะครับ หรือว่าจะมาใส่ถังทำปุ๋ยทำ bone meal ก็ได้เนาะ อ่า ที่เปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับ เปิดแล้วก็ถ้าเราไม่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ปิดเครื่องด้วยนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยฟาร์มมันจะพัง แล้วก็มันจะมีบางทีที่เอ่อเปิดไปเปิดมาแล้วฟาร์มมันจะ bug นะครับ ต้น sugar cane เนี่ยมันจะเด้งออกก็ประตูซ่อมบำรุงอยู่ตรงนี้ครับผม ก็สามารถเดินเข้าไปเนาะ แล้วก็ปลูกกลับคืนได้นะครับ ก่อนที่จะปลูกกลับคืนเนี่ยปิดเครื่องก่อนนะ ไม่งั้นทรายมันจะร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับผม จึบ อ่ะ แบบประตูกันต่อนะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมปลูกไม้นะครับ เอาไว้เก็บไปสร้างของนะครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ ในบ้านนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับผมเปิดให้ดูก่อน โล่งฮะ <laughs> ยังไม่ได้มาสร้างอะไรไว้เลย คือผมสร้างบ้านไว้ตั้งแต่ อี พี แรกๆใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ได้มาตกแต่ง ยังไม่ได้มาทำอะไรเลยนะครับผม เพราะเอ่อฟาร์มแกะเราก็ยังไม่มีใช่ไหม เราก็ไม่มีขนแกะมาสร้างอะไรนะครับ เพราะว่าแกะใน biome Badlands เนี่ยมันไม่มีหญ้าใช่ไหม พอไม่มีหญ้ามันก็ไม่มีขนแกะงอกขึ้นมาใหม่ถ้าเราตัดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวย้ายพวกฟาร์มสัตว์เนี่ยเอาไปไว้ biome ที่มีหญ้าแล้วกันนะ ใครอยากตกแต่งบ้านก็เต็มที่ครับผม <laughs> บ้านยังโล่งอยู่นะ ถัดมาจากบ้านนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นเตาเผาบวกฟาร์มไผ่นะครับ อัตโนมัติ ที่เปิดเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมเปิดเครื่องแล้วถ้าไม่อยู่เนี่ยก็ปิดด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะบั๊กนะ ฟาร์มมันจะพังลงมานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไก่ย่างนะครับ ที่มันค่อนข้างจะมีปัญหานะ ปัญหามันคือ เออไก่มันหายนะครับ <laughs> คือแบบเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ อะไรที่พวกสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มันทิ้งไว้สักพักเนี่ยครับ อยู่ดีๆมันก็จะมีโอกาสหายไปนะครับผม ซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กของแบบเนี้ยที่ผมเล่นในเวอร์ชั่นที่แล้วใช่ไหมพอมันอัปเดตกลับมาเนี่ยมันก็คือเละนะครับ <laughs> แต่มันก็ยังมีอยู่นะบางทีมันก็เห็นไหมครับ บางทีมันก็ยังอยู่แล้วก็เกิดโตโดนไฟเผานะครับ กลายเป็นไก่ย่างให้เราเนาะ ถ้าอยากทำให้ฟาร์มมันใหญ่ขึ้นก็ขยายนะครับ ผมข้างหลังนี้มีช่องอยู่นะ นี่ครับผมก็ขยาย hopper อาจจะติดออกมาก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไก่มาเลี้ยงเพิ่มเนาะ มันก็จะมีไข่เยอะขึ้นนะครับ ลูกไก่ก็จะออกมาเยอะขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไม้โอ๊กนะครับ อ่ะผมจะปลูกไว้บริเวณนี้นะไม้โอ๊ก ตรงนี้ก็จะเป็น dark oak นะครับผมอ่ะเอาไว้ทั้งกองเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องปั๊มหินนะครับผมมา เนี่ยครับสามารถที่จะปั๊มหินได้เลยครับยืนตรงนี้แล้วก็ขุดเข้าไปนะครับ หินมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับผม นี้ก็มันก็จะมาอยู่ในนี้เนาะ ที่เก็บ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาอยู่ทีแรกนะครับผมอ่ะของก็ <laughs> มีของค่อนข้างเยอะนะครับกองกองอยู่ก็มาเปิดหาดูครับอยากได้อะไร เนี่ยฮะผมของจะอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี ไม่ใช่ฟาร์ม เอ็น พี ซี หรอก เป็นที่เลี้ยง เอ็น พี ซี มากกว่านะผมนะ ตรงนี้ก็ข้างในก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับนั่นนู่นนี่ซึ่งเหมือนกันนะผมเจ้า เอ็น พี ซี เนี่ยสักพักเนี่ยมันก็จะหายไป <laughs> ซึ่งมันหายไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่านี้ก็มีแมวเต็มไปหมดเลยนะครับผมจับไปแล้วนะรอบนึงเนี่ยเตรียมที่จะทำฟาร์ม creeper แล้วอันนี้มันคงเกิดใหม่นะครับ เอ่อห้ามีอะไรอีกเนาะอ่าตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรครับผมเอาไผ่มากองกองไว้เฉยๆ <laughs> ไม่รู้จะปลูกตรงไหนครับก็เอามาปลูกไว้ใกล้ๆบ้านเนาะแล้วก็ทางนี้นะครับผมอ่ะ ทางนี้จะเป็นทางไปฟาร์มเหล็กนะครับเห็นไหมครับตรงนู้นจะเป็นบริเวณฟาร์มเหล็กแล้วก็เป็นบริเวณปลา ผมวางแผนไว้ว่าตรงนู้นอาจจะทำเป็นฟาร์มแกะครับที่จริงมันมีเอ่อรถ minecart ด้วยนะแต่ มันไปไหนไม่รู้นะครับผม นี่ครับผมผมก็ทำสะพานไว้แล้วนะครับเอา minecart มาวิ่งได้ ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ทำค่อนข้างที่จะนานนะครับ <laughs> ทำแบบข้ามฝั่งมาเลยนะ นะครับมาดูฟาร์มเหล็กของเรา อ๋อนี่ไงครับ minecart ผม <laughs> แมงมุมมันขึ้น minecart มาเดี๋ยวผมเตะกลับไปให้แล้วกันนะให้มันไปอยู่ตรงนู้นเนาะก็ไปจัดการแมงมุมเอานะครับผม <laughs> อ่านี่ก็เป็นฟาร์มเหล็กนะครับ ทางเข้าทางออกฟาร์มอยู่ตรงนี้นะเอาไว้แบบเข้าไปแก้ฟาร์มอันนั้นนู่นเพื่อแบบมี creeper มาระเบิดฟาร์มหรือว่าอยู่ดีชาวบ้านก็หายไปแบบไม่มีสาเหตุครับก็เข้าไปซ่อมฟาร์มได้ทางนี้นะครับผม ส่วนของ นะครับของจะอยู่ในรูตรงนี้นะครับลงน้ำมาตรงนี้เนี่ยฮะผมจะอยู่ในหีบตรงนี้นะครับอ่าสำหรับฟาร์มเหล็กนะ ยังใช้การได้อยู่นะผมฟาร์มเหล็กเนี่ยเป็นฟาร์มเดียวใน map นี้เลยมั้งที่ไม่มี bug นะครับ <laughs> นะใช้การได้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะทำทางไว้ตรงนี้ก็เอาแกะมาไว้ก่อนครับกองกองอยู่ตอนแรกว่าจะทำฟาร์มแกะอัตโนมัติแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำนะครับ มีหมาป่าค่อนข้างเยอะเนาะผมก็ถากที่ไว้แล้วครับตรงนี้นะ ใครจะมาสร้างอะไรก็ตรงนี้มีที่ว่างอยู่นะครับผมบริเวณนี้เนาะ โอเคฮะแล้วก็ไปดูฟาร์มสุดท้ายกัน นี่ครับผมฟาร์มสุดท้ายเนี่ยคือฟาร์มทองของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะถ้าใครจะมาจากทางบ้านก็พายเรือมาได้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเข้าประตู Nether มาเถอะครับใกล้กว่าเยอะ อืมอืมอ่าไอ้แท่งๆนี้คือที่ผมกำลังจะทำฟาร์มนะ <laughs> แล้วผมเตรียมทำฟาร์มมาเยอะมากนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยครับผมไปติด Cabal Mobile ก่อน <laughs> ตรงนี้ก็คิดว่าจะทำเป็นฟาร์ม creeper นะผมอันนี้ก็มีซากไว้ยังไม่ได้ทำนะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มทองนะครับนี่ครับผมจับแมวมาเตรียมมาแล้วครับฟาร์ม creeper ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มทองอ่ะฟาร์ม pigman นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ก็ปิดเครื่องฆ่า pigman ครับให้มาเปิดปิดตรงนี้แล้วก็ถ้าจะปิดฟาร์มฟาร์มมันอาจจะหนวกหูนะก็ปิดตรงนี้ครับผมอ่ะประตูมันก็จะไม่กระพริบนะครับ มันก็จะเบาเสียงไปได้นะครับแล้วก็ระวังหน่อยนึงเนาะเวลาถ้ามายืนเนี่ย ยืนห่างนิดนึงครับผมถ้าเรามายืนใกล้เกินไปเนี่ยหรือว่ามายืนบริเวณเนี่ยครับเราจะโดน trident เนี่ยทิ่มได้นะครับผมตอนที่มัน piston เนี่ยมันถีบ trident นะครับสลับไปสลับมามันจะ bug ทะลุบล็อกมาโดนเรานะครับ แล้วก็บางทีเนี่ย ถ้าเรามายืนใกล้อย่างนี้นะครับผมบางทีมันก็อาจจะมีเจ้าซอมบี้ pigman เนี่ยทะลุกระจกมาก็มีนะครับผม <laughs> คือผมเคยมายืน เอ เอฟ เค ไว้อะแล้วอยู่ดีซอมบี้ pigman ครับมันก็ทะลุกระจกมาตีผมตาย <laughs> ไม่รู้มันออกมาได้ไงนะผมยังไม่สงสัยอยู่ อ่ะของก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมี Ocean Monument นะครับ นี่ฮะมาสำรวจได้นะผมยังไม่ได้มาทำอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ชุบ นี่โอเคอ่ะเข้าไป เอ๊ะ guardian มันหายไปไหนหมด <laughs> อ๋อเนี่ยฮะเริ่มเกิดแล้วสงสัยมันเกิดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม guardian นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบบริเวณฟาร์ม monster ไปเลยสามฟาร์มครับอยากได้อะไรก็มายืนแถวนี้ครับ เอ เอฟ เค เอาได้ทั้งสามฟาร์มเลย อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางกลับไปบ้านเราเนาะ โอ้ pigman เต็มเลยอะ เนี่ยผมก็มันก็จะเดินไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไป นี่ครับอ่ามันก็จะเป็นทางกลับไปบ้านเรา ชึบ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับถึงบ้านแล้วผม ก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะแต่ว่ารอบเนี้ยผมจะไม่ได้ zip ไฟล์ให้นะครับจะเป็นแบบ เอ่อไฟล์ เอ็ม ซี World ไปเลยครับผมจะได้ลงง่ายๆเนาะเพราะว่าผม เห็นเอ่อเวอร์ชันที่แล้วใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยในมือถือจะมีปัญหากับการแตกไฟล์ zip นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทีวิธีแตกยังไงใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะลงเป็นแต่ map ก็เลยแจก map ไปอย่างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไฟล์มันพังเนี่ยเดี๋ยวผมก็อัพให้ใหม่อยู่แล้วเพราะว่าก็แจกเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ มารีวิว map นะครับแล้วก็แจก map รอบแรกนะครับผมใครที่ลงไม่เป็นนะครับไปดูคลิป วิธีโหลด mod นะครับในคลิปนั้นจะมีวิธีลงด้วยนะว่าลงยังไงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม